สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณโคซุเกะนะฮะ โคซุเงะ อ่า เอ้ย คุโซเงะ คุโซเกะ น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ คุโซเงะนะฮะ เล่นเป็น Terran สีฟ้านะ อยู่ฝั่งขวาบนนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะ Protoss สีส้มนะครับ คุณทาควนนะฮะ ทาควน อ่า คุณทาควนนี่อยู่ลีก เอ่อ Master นะฮะ แต่ว่าคุโซเงะนี่ไม่ได้อยู่ในลีกไหนเลยนะฮะ แต่ก็มาเล่นด้วยกันนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ อ่า อยู่ใน map Ghost River ด้วยนะ map ที่ค่อนข้างวังเวงน่ากลัว อ่า ประมาณนี้นะ สมชื่อเลยนะครับ Ghost River นะ มี อู้ มีซากกระดูกด้วยนะ อืม ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีส้มกด gateway มาก่อนนะ ใช้ skin set อีฮันรีด้วยนะครับผม สวยงามมากเลยนะฮะ เป็น skin set ที่ดูเหมือนว่าคนออกแบบเนี่ยแบบเขาตั้งใจมากเลยอ่ะ อืม แต่ว่าตัว Assimilator หรือว่าบ่อแก๊สนี่ย้อมแมวเฉยๆนะ <laughs> อ่ะ ส่ง probe มา scout นะ ฝั่งสีส้มคุณทากวนแล้วยังไงครับ คุณทรงเงก็ต้องเอา เอส ซี วี มาไล่จิ้มนะฮะ อืม เพื่อที่จะเอามาขัดขวางนะครับ ถ้าไม่งั้นนี่ปล่อยไว้นี่ เอส ซี วี ตัวที่สร้างอยู่นี่คือสร้างเสร็จแน่นอนนะฮะ จริงๆ จริงๆมันก็สร้างเสร็จได้ง่ายๆอยู่แล้วแหละ จะพูดทำไมวะ โอเค barracks เสร็จปุ๊บ เปิดเป็น marine นะฮะ นึกว่าจะสร้าง Reaper นะครับ ไม่ใช่นะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ต่อเป็น factory อย่างรวดเร็วนะครับผม อ่า บ่อแก๊สหนึ่งบ่อ เล่นตามสูตรปกติเลยนะฮะ น่าจะต่อไปที่ Starport นะฮะ ดูทรงแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีส้มเหมือนว่าจะยังไม่ออกง่ายๆ โอเคออกแล้วฮะ marine ออกมาแล้วครับ ยังไง probe ก็ต้องหนีนะครับผม โดนยิงนะฮะ ถ้าไม่ออก <laughs> แล้วว่าไงครับ probe กลับบ้านส่วนฝั่งสีฟ้าสั่ง marine วิ่งมาณจุดนี้เขาจะทำอะไรยังไงเอ่ย ส่วนฝั่งสีส้มตอนนี้ก็ <coughs> ขออภัยนะ โอเค ขยาย base สองนะครับ ตอนนี้ pylon มาแล้วนะฮะ ฝั่งสีฟ้าก็ลง base สองด้วยเช่นกันนะฮะ factory เสร็จแล้วนะครับ เปิดเป็นไซโคลน อ๋อ จะเล่นไซโคลนอย่างรวดเร็วนี่เองนะฮะ อ่า โอเค แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย Starport อ๋อ ไม่ใช่นะ Barrack นะฮะ Barracks ต้องเติม S นะฮะ ตามชื่อมันนะครับ Barracks นะฮะ ส่วนฝั่งสีส้มนะครับ Cybernetic Core มาแล้วนะฮะ Gateway Cybernetic Core แล้วก็เปิดเป็น Twilight Council ต่อเลยนะ อย่างรวดเร็วนะ แสดงว่าจะเล่นสาย Gateway นะฮะ อาจจะเป็น Charge Zealot หรือไม่ก็ Blink Stalker ก็ได้นะ ก็มาดูกันต่อไปนะ gateway ตรงนี้เพิ่มเติม โอเค เป็น tactic ปกติของ Protoss นะที่จะลงมา wall บ้านบริเวณช่องแคบคอขวดตรงนี้นะ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า choke point นะ ภาษาไทยคือช่องแคบคอขวดนะอันนี้เป็นคำแปลแบบทางการเลยนะ เพราะมันเหมือนคอขวดจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยเออแน่สอดแทรกเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะ โอเค ฝั่งสีฟ้านะ สร้างไซโคลนออกมาแล้วนะครับ อ่า อ๋อ ใช้ unit skin อุโมจันนะ แต่ว่าสิ่งก่อสร้างนี้เป็น skin อะไรวะ Special Ops ปะถ้าผมจำไม่ผิด อืม น่าจะใช่นะ โอเค แต่ว่าส่งไซโคลนออกมาเฝ้าหน้าบ้านคันเดียวเดี่ยวๆอย่างนี้เลยฮะ อืม แล้วมันนิ่งมากอ่ะ โอ้โห ไม่มีแอนิเมชันเลยนะ อ่ะ ฝั่งสีส้มนะครับ อ่า blink นะฮะ blink สำหรับ Stalker มาแล้วนะฮะ ส่วน warp gate ก็กำลังจะเสร็จนะฮะ มาไงครับ โอเค ใช้ Chrono Boost กับ Traveler Council นะ warp gate เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลางเลยนะ จาก gateway แปลงร่างไปเป็น warp gate นะฮะ อืม ตรงนี้ว่าไงครับ gateway อ่า สร้าง Stalker ลงมาเพิ่มเติมแล้วตรงนี้ Robotics Bay สร้าง เอ่อ Warp Prism อย่างนั้นเหรอ Warp Prism แสดงว่า จะเล่นอะไรครับเนี่ย Stalker อ๋อ เอา Warp Prism ไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปกลางแล้วก็เอาไว้เรียกกำลังเสริมนะ ประมาณนั้น เอาไว้ผลิต unit จากระยะไกล อ่า ผมชอบ Warp Prism skin นี้นะ มันดูแบบสวยงามมีความลึกลับยิ่งใหญ่ดูเท่ดีนะ อืม แต่ว่าปีกมันนี่เป็นสีมันเป็นสีประจำทีม ซึ่งก็โอเค ปกตินะ ยอมรับกันได้ กลางเลยครับ โอเค Stalker ค่อยๆวิ่งมานะ แบบนี้นี่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือไปมาหาสู่กันได้ง่ายมากเลยนะ คือระยะทาง ระยะทางมันใกล้กันนะอ่าคือแป๊บเดียวเดินมาถึง base สองแล้วนะ ประมาณนี้ แล้วฝั่งสีฟ้า โอ้โห ลงบังเกอร์กันไว้เลยนะ อืมแล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย blink Stalker เสร็จแล้วนะครับ เอา Warp Prism มาเปิด map นะครับ เปิด vision ให้ Stalker blink ขึ้นมาอย่างนี้นะ เรียบร้อยครับ อย่างที่เห็นนะครับ อืมแล้วก็ยิงสู้กับไซโคลนมี Marine มาเองนะครับ จังหวะนี้ แล้วยังไงต่อครับเข้ามาอย่างนี้ โอ้โหโอ้ Warp Prism เอามาทำ kiting ได้ด้วยนะฮะ อย่าลืมนะฮะเนี่ยเป็น tactic ที่สำคัญของ Protoss นะครับ ใครอยากเล่นเป็น Protoss เนี่ยก็ต้องดูไว้นะ มี Observer ตามมาด้วยนะครับ kiting นะฮะรับ unit ที่เลือดน้อยๆ กลับขึ้นยานนะ เพื่อรักษาชีวิตมันไว้ แต่ว่าดูทรงแล้วฝั่งสีส้มน่าจะไม่รอดละมั้งนะฮะ <laughs> โอ้โหเหลืออยู่แค่นี้ แล้วสีสีตุ้ยลิ้นพันกันขออภัยนะ ฝั่งสีฟ้านี่คือดีตรงที่เขาสร้าง Marauder ออกมาได้ทันนะ อืมก็เลยมีไว้ป้องกันบ้านนะครับ ซึ่ง Marauder เนี่ยเป็น unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Stalker อยู่แล้วนะฮะ อืม ตรงนี้ไหมครับ อู้รักษาชีวิตบังเกอร์สุดๆเลยนะครับ ส่ง เอ ส ซี วี มาซ่อม สามสี่ ตัวนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ติดนะฮะ โดน body block <laughs> โอเค ฝั่งสีส้ม blink หนีก่อน แล้วก็เข้าใหม่นะ ตรงนี้ไว้ครับ แตกแน่นอนฮะ เอ ซี วี มาซ่อมไม่ทันนะครับ บึ้มเรียบร้อยครับผม พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะฮะ ไปแล้ว แล้วยังไงครับ มายิง base สอง แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้าไม่ยอมนะฮะ อ่า สีส้มก็ต้องถอยก่อนนะ ฝั่งสีฟ้านี่ ดูทรงแล้วถ้าหากว่าจะสู้กับ ผู้เล่น Master League อย่างนี้ได้ก็แสดงว่าจะต้องมีฝีมือสูงอยู่พอตัวนะ แสดงว่าน่าจะเป็น ไอ ดี Smurf เป็นไปได้นะ อันนี้ผมเดาเฉยๆนะ คิดว่าไม่น่าจะใช่หรอก น่าจะเป็นแบบ ไอ ดี อะไรสักอย่างนะ ช่างมันเถอะประมาณนั้นนะ ฝั่งสีส้มนี่ถึงกับบอก จี จี เลยนะครับ โอ้โห ผู้เล่นไม่ติด rank สามารถล้ม rank Master ได้นะ ซึ่งเป็น rank ที่ เขาเรียกว่าไงนะรองสูงสุดนะฮะสูงสุดคือ Grandmaster นะประมาณนั้นนะ สรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณโค คุโซเงะนะฮะ ฝั่งสีฟ้านะครับผมอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ